วันที่ 1 มิถุนายน 2564 เพราะมีแม่และพ่อเราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศลเพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในกันนครกันในเวสสันดรชาดก ซึ่งเป็นตอนที่คงจะจบในวันนี้นั่นเองนะน้อง และวันนี้อีกเหมือนกัน ก็เป็นวันสิ้นสุดของเดือนที่แล้ว และผ่านไปแล้ว5 เดือนในปีนี้ เรามองย้อนไปเหมือนชั่วลัดนิ้วมือเดียวใช่ไหม ฉะนั้นเมื่อเรารู้สึกอย่างนี้ จงรู้เถอะว่าสังสารวัฏอันยาวไกลก็เป็นเยี่ยงนี้ คิดไม่ออกบอกไม่ได้ ว่ายาวแค่ไหนเพียงไร และได้ทำกุศลกรรมและอกุศลกรรมเหล่าใดมาบ้าง ในชาตินี้มีบุญเหลือเกินแล้ว ที่ได้มาศึกษาพุทธคุณ โดยได้ศึกษาเวสสันดรชาดก และชาดกอื่นๆ ซึ่งผ่านไปแล้ว ก็คงจะทำความเลื่อมใสดีใจ ที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา และได้น้อมระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระองค์ ที่บำเพ็ญมาในสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปอันเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่ ที่เรียกว่าสัมภารวิบาก นั้นก็คือเป็นวิบากที่ต้องหมุนไปแล้วแล้วเล่าเล่าในสี่อสงไขยต้องรับภาระแห่งขันธ์ห้าที่หมุนแล้วหมุนเล่าเพื่อบำเพ็ญบารมี30 ทัศอันยิ่งใหญ่ไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่านั้นน้อง เราได้แต่ฟังเรื่องราวแค่บางส่วน เราก็ยังคิดไม่ออกเลยว่า พระองค์คิดอย่างไรจึงได้กล้ากระทำลงไปเยี่ยงนั้น แต่จากการที่เราศึกษากันมา ก็คงบอกได้อย่างมั่นใจว่า เพราะพระองค์นั้นเป็นบุคคลผู้ประเสริฐที่เชื่อมั่นในกรรมสกตาปัญญาสูงสุด จึงกล้าบำเพ็ญบารมีเหล่านี้ เพราะรู้ชัดว่าการกระทำกิจเหล่านี้เท่านั้นจึงจะยังความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เกิดขึ้นได้ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของพระองค์เองนะ แต่เพื่อประโยชน์ของผู้อื่น ในที่นี้ก็รวมถึงพวกเราด้วย และจะมีบุคคลต่อๆไปในอนาคต นี้ก็คือการส่งต่อแห่งความดีงามของพระพุทธเจ้าพระองค์แล้วพระองค์เล่า เพื่อให้บุคคลทั้งหลาย ผู้มีปัญญาดีได้สั่งสมบารมี เพื่อก้าวเดินและก้าวตามเพื่อให้ถึงฝั่งแห่งมรรคผลนิพพาน หากไม่ได้ในชาตินี้ก็สามารถที่จะประพฤติต่อในชาติต่อๆไป จนที่สุดแห่งทุกข์ได้เมื่อได้เจอกับพระธรรมคำสอนที่ยังบริบูรณ์อยู่และมีความตั้งมั่นที่จะปฏิบัติตามนะ เราก็มาชื่นชมยินดีกับพระโพธิสัตว์ซึ่งกำลังจะเสด็จเข้าสู่พระมหานครเพื่อยังความเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่แต่นั้นแหละสังสารวัฏก็เป็นเยี่ยงนี้มีแล้วก็ดับไป มีแต่สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นโดยอาศัยปัจจัยแต่สิ่งใหม่นั้นก็ไม่ได้ต่างจากสิ่งเก่านั้นก็คือขันธ์ห้าที่หมุนแล้วหมุนเล่าโดยอาศัยปัจจัยปรุงแต่งอันเป็นกุศลกรรมบ้างและอกุศลกรรมบ้างเราจึงมาร่วมกันศึกษาเพื่อออกจากสิ่งเก่าๆอันเป็นไปในอุปทานขันธ์ห้ากันต่อนะคะชาวสีพีทั้งหลายพากันมาเฝ้ารอรับเสด็จ พากันก้มลงกราบแทบพระบาทพระเวสสันดรและพระนางมัทรีกราบทูลขออภัยโทษสำนึกผิดในความโง่เขลาของตน พระองค์นั้นไม่เคยถือโทษโกรธใครเลยมีแต่กรุณาเมตตาและปรารถนาดีให้เขาเป็นสุขและเชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรมโดยยิ่งพระองค์จึงให้อภัยแต่เรารู้ในเรื่องของกรรมใช่ไหมน้องว่า กรรมไม่เคยให้อภัยแต่กรรมนั้นจะไกลออกไปได้หากเราเจริญกุศลกรรมมาขวางกั้นให้อกุศลกรรมมาได้ยากและกุศลกรรมเหล่านั้นเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมน้องว่าการเป็นไปในพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณเท่านั้นเป็นกุศลกรรมที่ประณีตประเสริฐที่จะขวางกั้นอกุศลกรรมที่ไม่รุนแรงถึงขั้นอนันตริยกรรม ได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งไปเพราะต้องอาศัยประโยคคติอุปธิและกาลสมบัติซึ่งเรานั้นต้องเข้าใจให้ชัดเจนนะพระองค์นั้นได้ปลดปล่อยนักโทษทั้งหมดแต่เรานั้นเป็นนักโทษที่ไม่มีใครจะปลดปล่อยเราได้หากเราไม่ศึกษาพระสัทธรรมแล้วเราก็จะถูกคุมขังอยู่ในวัฏฏะแล้วแล้วเล่าเล่านั้นเองนะ เพราะเมื่อไม่ศึกษาก็จะคิดตามความคิดของตนว่าเกิดแล้วชาติใหม่ก็เกิดมาเป็นอย่างนี้อีกซึ่งเป็นความคิดผิด ซึ่งน้องของพี่อีทบางคนก็คิดอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็คงเข้าใจแล้วและรู้ว่า การดับการเกิดนั้นมีด้วยการศึกษาในสิกขาสามที่พระบรมศาสดาผู้สูงสุดได้ทรงบัญญัติไว้ดีแล้วและหากมีความเห็นผิดอยู่อีกสัตว์ทั้งหลายก็จะต้องติดอยู่ในคุกแห่งวัฏฏะเป็นอบายที่รูปร่างแปลกแตกต่างกันออกไปหากสัตว์เหล่าใดที่เห็นผิดแล้วทำความดุร้ายเบียดเบียนผู้อื่น เมื่อมาเป็นเดรัจฉานก็จะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอที่อาศัยสัตว์อื่นเป็นอาหารและใครเห็นก็รังเกียจต่อแตนเหล่านี้เป็นต้นนะน้องซึ่งเป็นสัตว์ที่น่ากลัวเพราะมิจฉาทิฏฐิแต่ละอย่างนั้นทำบาปแตกต่างกันออกไปอย่างมิจฉาทิฏฐิที่มีความเพลินในอารมณ์เราก็เห็นจากตัวอย่างของนางนกกระยาง คือนางสุชาดาซึ่งเป็นอดีตเมียของ พระอินทร์มัวแต่เพลิดเพลินอยู่ในกามคุณตกแต่งตัวเองขณะที่สามีตอนที่เป็นมนุษย์นั้นทำความดีและเห็นผิดว่าความดีที่สามีทำนั้นเราก็ได้เท่ากับที่สามีทำนั้นเองก็เลยเพลินในการแต่งองค์ทรงเครื่องในที่สุดก็ได้เกิดเป็นนางนกกระยาง มีปากแดงเท้าแดงเป็นต้นหรือมีความติดข้องในวัตถุชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็มีตัวอย่างอีกเช่นภิกษุผู้ติดข้องในผ้าจีวรที่พี่สาวนั้นได้ทำให้ใหม่อย่างประณีตในที่สุดเมื่อตายไปก็เป็นเลนอยู่ในจีวรนั้นสิ่งเหล่านี้เพราะอะไรล่ะน้องเพราะตัณหาเพราะมานะและทิฏฐิจึงเป็นเหตุของการก่อ อกุศลกรรม ทั้งที่เป็นไปทางกายทางวาจาและทางใจมีตัวอย่างหลากหลายมากมายนะเพราะฉะนั้นวัฏฏะจึงเป็นคุกที่ใหญ่นักแต่เป็นคุกที่หลวมหลวมยากนักที่เราจะเข้าใจว่าเป็นคุกเพราะบางครั้งเราก็สามารถที่จะดูเหมือนว่ากำหนดบางสิ่งบางอย่างได้แต่หารู้ไม่ว่านั้นเพราะมีปัจจัยที่เหมาะสมอำนาจกรรมที่บริบูรณ์พร้อมจึงทำให้เรานั้นสามารถได้ตามความประสงค์ พระองค์บังเกิดขึ้นเพื่อมาปล่อยพวกเราให้พ้นจากคุกที่ถูกคุมขังเหล่านั้นคุกนั้นก็คือคุกแห่งวัฏฏะสงสารก็ขอให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสพ้นจากคุกอันเลวร้ายไม่มีคุกใดจะเลวร้ายเท่านี้อีกแล้วนะเพราะ บาปที่เราเห็นทั้งหมดที่ได้รับในคนต่างๆ แทบจะไม่มีเลยที่เราไม่เคยทำ มีอยู่อย่างเดียวที่เป็นกุศลที่เรายังทำไม่ได้ นั้นก็คือมรรคกุศลนะ ส่วนเรื่องบาปกรรมนั้น หากเรายังไม่พ้นจากวัฏฏะ เรามีโอกาสเป็นไปได้ทุกรูปแบบนะน้อง จึงควรปรารภความเพียรให้พ้นจากคุกเสียที ให้สมกับที่พระองค์นั้นทรงกระทำภาระทั้งปวงของพระองค์นั้นถึงสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปในสัมภารวิบาก ที่ต้องแบกแล้วแล้วเล่าเล่าพบแล้วพบเล่า เพื่อปลดปล่อยคนคุกอย่างพวกเราที่ไม่รู้ว่าติดคุกอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นธรรมเนียมที่สำคัญอันหนึ่งของกษัตริย์ก็คือการปลดปล่อยนักโทษทั้งปวง เพื่อความพ้นจากการเป็นนักโทษในวัฏฏะสงสารนั่นเองนะ ในลำดับต่อมาวัสวะราหกเทพบุตรได้ยังฝนอันล้วนด้วยทองคำตกลงมาในการนั้น และท้าวสักกะเทวราชยังได้ทรงบันดาลให้ฝนรัตนะ7ประการ ตกลงราวกับลูกเห็บ ทำให้พื้นที่ข้างหน้าและข้างหลังแห่งพระราชนิเวศเต็มไปด้วยรัตนะกองสูงประมาณภูเขา พระเวสสันดรโปรดให้พระราชทานทรัพย์ คือรัตนะที่ตกอยู่ในบริเวณนิวาสถานแห่งตระกูลใด ก็ให้เป็นสมบัติของตระกูลนั้น เป็นที่ชื่นชมโสมนัสแก่ชาวสีพีโดยทั่วหน้ากัน อันนี้ก็เป็นเศษกรรมเก่าก่อนของพระองค์ที่ทำให้มีรัตนะรวมทั้งทองตกลงมาเป็นฝนทองคำและฝนรัตนะ อย่างพวกพี่อีทนั้นเวลาไปประเทศอินเดียก็ได้โปรยฝนดอกไม้ ประกอบด้วยดอกกุหลาบดอกมะลิดอกดาวเรืองเป็นต้นนะและโปรยกันบ่อยๆพอสมควรเลยล่ะ และตอนที่พาแม่บุญเยี่ยมไปก็ได้โปรยฝนดอกไม้ รวมทั้งได้ปูลาดเสนาสนะที่พระพุทธเจ้าสี่พระองค์แล้วได้มาวางขาเตียง ก็คือได้โปรยดอกกุหลาบเต็มพื้นที่ ซึ่งแม่ก็ได้มีความชื่นใจ รวมทั้งได้ปูผ้าไหมแพรพันมากมายในที่ต่างๆของหอมด้วย ส่วนรัตนะนั้นในช่วงหลังๆก็ได้ซื้อไข่มุกคริสตัลและก็พลอยสีต่างๆไปโปรยปลายเพื่อบูชาแทนรัตนะต่างๆทั้งสิ้นนั่นเอง แม้พระเถระก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ทั้งหลายนั้นร่วมกันศึกษาไป200กว่าพระองค์แล้วนั้นท่านก็ได้ทำเยี่ยงนี้บางองค์ก็ได้โปรยปลายดอกไม้บางองค์ก็ได้โปรยปลายรัตนะเหล่านี้เป็นต้นรวมทั้งผ้าไหมแพรพันของหอมเราจงดีใจเถอะว่าได้กระทำกิจเยี่ยงเดียวกับสัมมาสัมโพธิสาวกโพธิเป็นต้นนะ นั้นหมายถึงว่าที่สุดของชีวิตเราก็ต้องเป็นพระอริยะได้เช่นกัน ไม่ใช่แค่ทำกิจโปรยปลายดอกไม้เหมือนกันนะเพราะเป้าหมายของเรานั้นคือมรรคผลนิพพานด้วย ซึ่งเป็นเป้าหมายทั้งหมดในชีวิตของเราทุกคนที่ได้ร่วมศึกษากันในขณะนี้พระเวสสันดรเมื่อทรงขึ้นครองราชย์แล้วได้ทรงบำเพ็ญทานบารมีจนตราบสิ้นพระชนมายุ แล้วได้ไปอุบัติเป็นเสตุเกตเทพบุตรเสวยทิพยสมบัติในดุสิตเทวโลกเจริญพระชนมายุได้ 4,000 ปีทิพย์นับเป็นปีมนุษย์ได้57 โกฏ 6 ล้านปีรอเวลาที่จะลงมาตรัสรู้เป็นพระสมณโคดมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ซึ่งเป็นการรอเพื่อความพร้อมของปัญจมหาวิโลกนะด้วย นั้นก็คือรอเรื่องของอายุมนุษย์พิจารณาการที่สมควรทวีปอันสมควรประเทศอันสมควรตระกูลที่สมควรและพุทธมารดาซึ่งจะต้องเป็นบุคคลที่มีอายุหลังการปฏิสนธิแล้ว10 เดือนกับ7 วันเท่านั้น พระองค์นั้นมีเป้าหมายชัดเจนมีทิศทางที่ชัดเจนจึงไม่ระหกระเหิน รอเพื่อจะมาประสูติการและตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนพวกเรานั้นหากไม่สามารถทำกิจถึงความเป็นอริยะได้ภพชาติก็จะกำหนดได้ยากอย่างยิ่งก็ขอให้เรานั้นได้โอกาสพ้นจากภพชาติด้วยการศึกษาให้เป็นไปในสิกขาสามโดยมีปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิเกิดขึ้นและสามารถเจริญวิปัสสนาได้โดยไม่ยากนะเพราะเราพยายามขวนขวายที่จะเรียนรู้ความเป็นมาเป็นไป ของพระโพธิสัตว์ เข้าถึงพุทธคุณนะด้วยพระปณิธานอันมั่นคงในพระโพธิญาณก็สำเร็จลงด้วยพุทธการกธรรม ที่พระเวสสันดรภาคเพียรสร้างสมอบรมพระบารมีอย่างอุกฤษมาเป็นเวลาเนิ่นนานทรงสละเลือดเนื้อและพระชนชีพเพื่อพระสัพพัญญุตญาณแต่เพียงประการเดียว ที่สุดของพระองค์นั้นจากวัตถุทานไม่มีวัตถุทานใดในโลกทั้งสิ้นที่ไม่เคยให้แม้ชีวิตของพระองค์และไม่มีอภัยทานใด ที่พระองค์ไม่เคยให้อภัยไม่มีเลยเพื่ออะไรละน้องเพื่อเข้าถึงธรรมทานซึ่งเป็นทานประเสริฐสุดซึ่งบังเกิดขึ้นหลังการตรัสรู้ของพระองค์นั้นเองส่วนในธรรมทานชาติอื่นๆที่พระองค์เป็นศาสดานั้นไม่ใช่เหตุของการพ้นจากวัฏภัยธรรมทานย่อมชนะทานทั้งปวงสัพพทานังธรรมทานังชินาติก็ถ้าบุคคลถึงถวายไตรจีวรเช่นกับใบตองอ่อนแด่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพทั้งหลายผู้นั่งติดติดกันในห้องจักรวาลตลอดถึงพรหมโลกการอนุโมทนาด้วยธรรมกถาที่พระพุทธเจ้าเป็นต้นทรงธรรมด้วยพระคาถาแค่4 บาทในสมาคมนั้นประเสริฐกว่าก็ทานนั้นหามีค่าถึงเสี้ยวที่16แห่งพระคาถานั้นไม่การแสดงธรรมหรือการกล่าวสอนธรรมก็ดีการสดับธรรมก็ดีเป็นของใหญ่ด้วยประการฉนี้อันหนึ่งบุคคลใดจัดให้มีการฟังธรรมอานิสงส์เป็นอันมากก็ย่อมมีแก่บุคคลนั้นแท้ธรรมทานเท่านั้นที่พระพุทธเจ้าเป็นต้นให้เป็นไปแล้วแม้ด้วยอำนาจอนุโมทนาโดยที่สุดด้วยพระคาถา4 บาทประเสริฐที่สุดกว่าทานที่ทายกบรรจุบาทให้เต็มด้วยบิณฑบาตอันประณีตแล้วถวายแด่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพทั้งหลายผู้นั่งติดติดกันในห้องจักรวาลตลอดถึงพรหมโลกเห็นปานนั้น ธรรมทานเท่านั้นประเสริฐที่สุดกว่าเภสัชทานกว่าเสนาสนทานประเสริฐที่สุดกว่าการบริจาคแม้เสนาสนะที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้กระทำแล้ว ก็เพราะเมื่อบุคคลได้ฟังธรรมเท่านั้นจึงได้ทำบุญ อีกอย่างหนึ่งเว้นพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าเสียแล้วแม้พระสาวกทั้งหลายมีพระสารีบุตรเป็นต้นผู้ประกอบด้วยปัญญาซึ่งสามารถนับหยาดน้ำฝนได้ในเมื่อฝนตกตลอดกัปทั้งสิ้นถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถจะบรรลุโสดาปัตติผลเป็นต้นโดยตนเองได้ต่อเมื่อได้ฟังธรรมที่พระอัสสชิเถระแสดงแล้วจึงทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลและทำให้แจ้งซึ่งสาวกบารมีญาณด้วยธรรมเทศนาของพระศาสดาเพราะเหตุนี้ธรรมทานการให้ความรู้นั่นแหละจึงประเสริฐที่สุดเพราะเหตุนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ ในพระชาตินี้จึงเป็นการบำเพ็ญพุทธการกธรรมบริบูรณ์สิ้นสุดแล้ว เพื่อพระสัพพัญญุตญาณพระพุทธรักขิตาจารย์ได้รจนาไว้ในชินาลังกาละไว้ว่าพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ได้ให้โลหิตของตนเป็นทานมากกว่าน้ำในทะเลได้ให้เนื้อของตนเป็นทานมากกว่าฝุ่นบนแผ่นดินได้ให้ศีรษะพร้อมทั้งโมลีมากกว่าภูเขาสิเนรุได้ให้ดวงตาเป็นทานมากกว่าดวงดาวในท้องฟ้าทะเลแห่งทานะบารมีอันมีฝั่งลึกของพระโพธิสัตว์เป็นอย่างนี้ความเสียสละอันยิ่งใหญ่ในการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์กว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าย่อมปรากฏมากมายมหัศจรรย์ด้วยประการฉะนี้ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ